มาชมลำห้วยสะพานข้ามลำห้วยครับเพื่อน เป็นสะพานเหล็ก ที่สร้างมา หลาย ปีมากเลย ใช้เหล็กน็อตเหล็กในการ ทำประดิษฐ์อย่างดีเลยน็อตเหล็กเป็นเหล็กอย่างดีสะพาน ดูเหล็กเหล็กเขาทำครับเพื่อน สร้างนมนานแล้วนะผมจำไม่ได้ว่าสร้างตั้งแต่พศเท่าไหร่ ไม่ได้ดูพศที่เขาเขียน เอาเป็นไรเดี๋ยวจะดู พาไปดู บรรยากาศเนี่ยด้านข้างทางรถไฟเนี่ยอันนี้มุ่งหน้าไปทางกทมนะครับเพื่อน เข้ากรุงเทพแล้วเส้นทางนี้ ผมพาเพื่อนๆมาล่อดู สมัยเด็กๆผมเดินมาเที่ยวเขาเรียกว่าสะพานดำ <laughs> สะพานดำข้ามแม่น้ำห้วยขยุง นี่ครับ สูง สะพานดำ ทางโน้นก็จะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำมูล ฝั่งโน้นเป็นทางรถทางรถยนต์ ต้นทางน้ำก็มาจากโน้นฮะ เทือกเขาพนมดงรักศรีสะเกษ เทือกเขาพนมดงรักชื่อแม่น้ำห้วยขยุง เลยตั้งเป็นหมู่บ้านห้วยขยุง สะพานโครงเหล็ก สร้าง ข้ามแม่น้ำ ห้วยขยุง อ่า ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดนะครับเพื่อนๆครับฝั่งตรงข้ามเขาเรียกว่าวัดหัวสะพาน ฝั่งตรงข้าม นี่ผมแวบมาถ่ายสะพาน มาดูสะพานเหล็กที่ผม ก็เด็กๆก็เคยเดินไปเที่ยวเล่นอยู่ พ่อบ้านผมก็ลัดเลาะไปทางนี้ล่ะโรงสี โรงสีข้าวสารใหญ่ๆเก่า ครับ ฝั่งนี้ก็เรียกเป็นฝั่งทางบ้านหลุม เรียกบ้านหลุม บ้านผมก็เรียกบ้านเทิง บ้านเทิงบ้านหลุมอย่างนี้ นู่นไปข้างหน้าอีกหน่อยก็เป็นสถานี ห้วยขยุงรถไฟห้วยขยุง นู่นครับ สถานีรถไฟห้วยขยุง มือสั่น อ่ะนำภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ เมื่อก่อนไม้หมอนนี่เป็นเป็นหินเป็นไม้นะเมื่อก่อนครับ ตอนนี้เป็นแท่งปูนแล้วไม้ไม้หมอนรองรางรถไฟนี่ เพราะนั้นไม้มันจะผุมันก่อนไปตามกาลเวลาก็เลยเปลี่ยนเป็น แท่งปูน ผมว่าน่าจะทนทานอีกยาวนานเหมือนกันครับ แข็งแรงปลอดภัยดี กับทริปยาวมาชมทางรถไฟ สายตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งสู่เส้นทางสุดท้ายไปทางที่ อำเภอวารินชำราบนะครับ